Hi Annie morning. ส่งน้องณลินขึ้นโรงเรียน รถโรงเรียนค่ะ ส่งณลินไปโรงเรียนนะคะ ตอนเช้าๆก็จะประมาณเนี้ยค่ะ เดี๋ยวรถโรงเรียนก็จะมาตรงนี้ค่ะ Hi ณลิน หลังจากน้องณลินขึ้นรถไปเรียนเร็วแม่บ้านก็เดินทางกลับบ้านสิคะ บรรยากาศตอนเช้าเช้าก็จะประมาณในเสียงนกร้องเจี๊ยวเจ้า ว่างๆแม่บ้านก็เอามา เสื้อยืดพ่อบ้านนะคะแม่บ้านก็เอามาย้อมสี เอามาย้อมสีแล้วก็เอามาตัดเป็นเย็บเป็นกระโปรงให้น้องณลินนะคะณลินอยากได้กระโปรงผ้าย้อมสีว่าซั่นแม่บ้านก็เลยจัดให้ป่ะ ผ้ายืดของพ่อที่เหลือค่ะ ที่พ่อบ่ใส่แล้วแม่บ้านก็เอามาดัดแปลง เอามารีไซเคิลเป็นกระโปรงให้ณลินเนาะค่ะเนาะ เรียบร้อยค่ะเนี่ยค่ะ เนี่ยเป็นชายเสื้อยืดของพ่อณลินนะคะ แม่บ้านก็เอามาย้อมสีแม่บ้านก็เอามาตัด ตัดเป็นกระโปรงนะคะเนาะเป็นกระโปรงจับกีบให้เรียบร้อยค่ะเนี่ยแม่บ้านก็เอากางเกง กางเกงที่ณลินบ่ใส่แล้วเอามาเย็บเป็นกางเกงข้างในประมาณเนี่ยค่ะก็ประมาณเนี่ยค่ะ นี่เลยค่ะ เรียบร้อยค่ะ เรียบร้อย ตามที่ณลินอยากได้นะคะเพื่อนๆค่ะ แล้วก็เสื้อนี่ค่ะ เดี๋ยวจะให้ดูกับเสื้อเสื้อที่แม่บ้านเอามาย้อมสีเนาะค่ะเนี่ยณลินก็อยากแล้วไปแล้ว ตัวหนึ่งแล้วก็ตัวนี้เนาะค่ะเนาะเนี่ยค่ะ แม่บ้านเสื้อมาซื้อมาเนาะค่ะซื้อเสื้อนี่มาค่ะแม่บ้านก็ มันสั่นไปน้องณลินน้องณลินว่ามันสั่นไปมันเอวลอยไปโชว์สะดือไปแม่บ้านก็เอา เสื้อที่เราบ่ใส่แล้วนะคะ ไปตัดชายเพิ่นมาเนาะค่ะก็เอามาเย็บต่อเนี่ยค่ะก็จับกีบให้มันเป็นมีดีไซน์สไตล์จักหน่อยประมาณนี้ค่ะเนี่ยค่ะโอ้ยเนี่ยง่ายๆนะคะแม่บ้านซื้อมาตัวนี้ค่ะเสื้อตัวนี้แม่บ้านสั่งออนไลน์มาณลินใส่แล้วโซอ่าสะดือเกินไปณลินบ่ชอบแม่บ้านก็เลยไปเอาชายเสื้อที่เฮาบ่ใส่แล้วมาตัดแล้วก็เอามาต่อเป็นให้เป็นคล้ายๆลูกไม้กระโปรงประมาณเนี้ยก็ใส่ได้โอ้ยเนี่ยค่ะตัวนี้ทำเองณลินย้อมสีเองตัวนี้ณลินย้อมเองนะคะ กับพ่อวันนั้นนะคะกับแม่วันนั้นนะคะแม่บ้านก็เอาเสื้อมาตัดเป็นกระโปรงเนาะโอ้ยเนาะรีไซเคิล ป้าเย็บและตัดกระโปรงให้น้องณลินเรียบร้อยได้เวลาออก ไปรับน้องณลินค่ะบ่ายสามโมงสิบห้านาทีณลินจะเลิกเรียนมาพอดีแม่บ้านต้องเดิน ขึ้นไปหน้าปากซอยค่ะ ขึ้นไปรับน้องณลินเนาะค่ะป่ะตามแม่บ้านไปรับน้องณลินแม่บ้านจะบ่เอารถขึ้นไปค่ะ จะเดินขึ้นไปค่ะ เดินขึ้นไปหน้าปากซอยออกกำลังกายเนาะค่ะป่ะตามแม่บ้านไปเลยค่ะมาแล้วน้องณลิน
For what?
อือฮึโอเค
I feel like I got infected.
What is it?
Oh! Um,
Oh, you eat it? Let's see.
no, no.
Okay.
Does it feel like
มาแล้วณลินเลิกเรียนมาแล้วณลิน Can you turn and smile for mommy?
No.
Why not? No นางวะบอนางวะ
What the
The belly, darling. That the belly. That belly.
berries?
He not ready yet. Soon, I think. And grape too, right here.
I'm just gonna pick it for playing.
Look at that. The grape too.
Can I pick it for playing?
Yeah. What? <laughs> ความสุขของณลิน เนี่ยค่ะ
Can you pick some for playing?
เบอร์รี่ป่านะคะราสเบอร์รี่ ป่า
Can you pick it for playing?
เยอะ
No, like.
บานเต็มที่แล้วค่ะเพื่อนๆค่ะ ทุกจุดทุกมุมเลยค่ะ มาวันนี้นี่ค่ะ บานเต็มที่แล้วสไปรี่ ณลินเลิกเรียนมาพอดี หอมเปล่าลูก หอมหอมสิลูก หอมไหม หอมไหม หอมสิ
Smells like poop.
โอ้ เนาะ
Where are my little snack?
บานเต็มที่แล้วค่ะเพื่อนๆค่ะ บาน โอ้ยชมพูเต็มขอบริมรั้วเลย งามคัก งามคักค่ะเพื่อนๆค่ะ ไปเลียนะคะ นะ สวยงามเลยทีเดียว นะคะ อืม เพื่อนๆ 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 ไปรับน้องณลินมาเที่ยงนี่ มาดูเนี่ยค่ะ บานเต็มที่เลยค่ะ ทุกจุดทุกมุมเลยค่ะ ณลินเข้าบ้านแล้ว ณลินเข้าบ้านแล้ว เข้าบ้านเข้าบ้านค่ะ Beautiful
Yeah.
อ๋อ งามบ่ลูกงามบ่
This
โอเค
and that shirt in the hallway.
พอเข้ามาถึงบ้านได้ดูกระโปรงที่แม่เย็บให้ถูกใจหลาย แล้วก็ขอแม่นั่งกินพิซซ่าค่ะ นั่งกินพิซซ่าเนี่ยค่ะ แซ่บบ่ณลิน
Mm.
อือฮะว่าสัน กินพิซซ่าค่ะ หลังเลิกเรียนเนาะค่ะเนาะ ชีวิตณลินก็จะประมาณนี้ละค่ะ อีกห้าวันก็ปิดเทอมละค่ะ summer time อีกห้าวันค่ะ เจ๊ darling โอ้ย
Mommy, there's a mushroom.
บ่อยากกินเห
There was a mushroom on my pizza.
็ด บ่อยากกินเห็ด
Just take it.
โอ้ยเนาะเนี่ยค่ะ เห็ดติดพิซซ่าหน่อยนึง ย่านเห็ดแม่มักเห็ด ลูกบ่กินเห็ดนะคะเพื่อนๆค่ะ นี่แหละค่ะ ชีวิตเด็กน้อย มักหลายกระโปรงที่แม่ตัดให้วันนี้จะใส่มื้ออื่นว่าซั่นแม่แม่ใส่พรุ่งนี้เด้อว่าซั่นใส่กระโปรงว่าซั่นกับเสื้อที่เอวลอยที่แม่เย็บนั่นล่ะค่ะ จะใส่กับเสื้อเอวลอยมักแล้วบ่โชว์สะดือแล้วมักแล้วนางว่า Boy, you kiss some, my dear? อ๋อ too sweet, sweetheart วันนี้ก็เอาไว้แค่นี้ก่อนนะคะเพื่อนๆที่รักค่ะ บ๊ายบาย เจอกันคลิปหน้านะคะ.